เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาลองตัดต่อวิดีโอนิดๆหน่อยๆให้ดูแล้วกันนะครับมา Sony Vegas Pro 16 นะครับโปรแกรมที่ผมใช้ตัดต่อคลิปลง YouTube ประจำเลย นะ ผมก็จะเอาไฟล์ที่ผมตัดต่อวิดีโอ ที่เดว่า ส่งโน้ตบุ๊กให้ผมรีวิวให้ดูนะนี่ครับการเปิดไฟล์เร็วมากนะครับคลิปประมาณ30นาทีนะแล้วก็
โอ้โห คุณอย่าดูถูก
ลองเปิดเล่นดูครับ
Intel Celeron นะครับผมอย่าดูถูกนะครับแรง
อันนี้คือแค่ รีดูช่วงเวลาที่เรา อยากจะตัด อันนี้คือ basic มากครับสบายอยู่แล้วนะไม่ delay แล้วก็ preview แบบ full ด้วยนะครับลื่นไหลปกติเลยนะ basic เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟล์มาตัดใหม่สักหน่อยแล้วกันนะครับ สัก2ไฟล์มาไว้ตรงนี้ปึ๊บ มาลองใส่ transition ดูนะครับนี่ครับการโยนไฟล์เมื่อกี้โคตรไวเลยนะครับ ลองแบบ ใส่จะลองแบบ ใส่ transition เปลี่ยนคลิปดูนะครับ
สุดจัด
แต่บางทีตัวโปรแกรมมันบักก็มีนะครับไม่ว่าคอมจะแรงแค่ไหนบางทีมันก็มีหน่วงบ้างนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เอา transition นี้ดูครับวางลงไปดูซิมันจะหน่วงไหม
เหมือนแบบ โน้ตบุ๊กราคาแบบไอคาสัน
ครับ
ตัวนี้ แค่หลักพันโอ้โหสุดจัด
โอ้โห ดูดิ
จะพาไปดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างครับ
อย่าง smooth smooth มากครับ ลองเอารอยอันนี้ลอยเข้ามา
ไอคาสันตัวนี้ แค่หลักพันโอ้โหสุดจัด ครับ เดี๋ยวนี้แอดป๊อกจะพาไปดู
อ้าวมันยังไม่ได้มาเหรอเอาใหม่ ปึ๊บโอเคมาละ กด play ดูครับ
สุดจัด
นะครับลอยมาครับลอยมาลอยมา
พาไปดูในส่วน
เห็นไหม
พอร์ตการเชื่อมต่อ
โอ้โหเฮ้ยแทบจะไม่กระตุกเลยครับทุกคน นะมีหน่วงนิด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 หน่อยนะครับเดี๋ยวผมลองดูว่าตอนมันหน่วงเนี่ย CPU มันดีดไป 100% หรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ดีด 100% หรือว่าการ์ดจอไม่ดีด 100% แสดงว่ามันเป็นที่ตัวโปรแกรมนะครับ ขออีกรอบหนึ่ง
บ้างครับตัวนี้ก็จะเป็น
ครับ
mini HDMI
ปึ๊บนี่ติ๊ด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 CPU ดีดไปประมาณแค่ 40-50% นะครับเพราะว่าทำไมผมเห็นผมต่อ2หน้าจอนะครับผมดูตรงนี้นะ2หน้าจอเนี่ยครับ ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับการถ้าเราจะตัดต่อวิดีโอใส่ transition ใส่เอฟเฟกต์เยอะๆเนี่ยก็หายห่วงครับแบบมืออาชีพเลย ดูครับนี่แต่ถ้าเราอยากให้มันลื่นกว่านี้เราก็ปรับ กราฟิก preview ให้มันน้อยลงก็ได้เนี่ยครับอันนี้ลื่นเลยนะครับปรับเป็น half หรือไม่ก็ลองปรับเป็น auto ดูก็ได้ลองดู
ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น
นี่ auto นี่คือลื่นเลยนะครับแต่ถ้าแบบปรับเป็น full preview แบบชัดสุดบางทีมันอาจจะหน่วง ครับเนี่ยปกตินะครับเป็นกับตัวโปรแกรมเนาะ ลองอันอื่นบ้าง ปึ๊บปึ๊บ ลองตรงนี้ดูนะครับ ปึ๊บtransition
หน้าจอสามารถใช้
โอ้ยเดี๋ยวเร็วไปเป้า
mini HDMI สามารถใช้ mini HDMI
นะครับมันก็ยังมีแบบกระตุกบ้างนะครับเป็นกับโปรแกรมเนาะเพราะ CPU ตอนเนี้ยกับการ์ดจอ run นิดเดียวเองนะครับ run แค่ 40% เท่านั้นเอง
HDMI สามารถ
clock speed CPU วิ่งอยู่ประมาณ 4.8 4.9 นะครับวิธีแก้ก็นั่นนะครับปรับเป็น half สักหน่อย
HDMI
ปุ๊บนี่ลื่นเลยลื่นขึ้นเลยนะครับ
สามารถ HDMI สามารถ
ฟึบไหม smooth นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลอง render วิดีโอแล้วก็ทำงานอย่างอื่นไปด้วยดีกว่านะ ลอง render ขำๆดูนะครับคลิปยาวประมาณเท่าไหร่เนี่ยอ่ะโปรแกรมค้างไว้แล้วส่วนนี้เหมือนกันมันชอบหลุดนะทุกคน ต้อง save เป็นช่วงเป็นช่วงอ่ะคือแบบถ้าเราตัดช่วงนึงไปแล้ว save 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 เป็นจังหวะเลยนะครับเพราะ Sony Vegas หลุดบ่อยมากหลุดบ่อยกว่าค้างถ้าใครเคยใช้บ่อยจะรู้นะครับ แต่ก็นั่นแหละผมใช้จนชินได้นะครับเวลาผมตัดหรือว่าใส่เอฟเฟกอะไรผมจะกด Ctrl S Ctrl S ตามเลยนะครับเพื่อที่กันไม่ให้มันค้างนะครับไม่งั้นถ้ามันค้างเรา จะได้แก้งานใหม่มันยุ่งอีกนะครับ ผมจะลอง render ตรงนี้ ปึ๊บ
เอาละครับทุกคนเดี๋ยว
render โดยใช้การ์ด ช่างมันเถอะนะครับมัน render ไม่ได้ รู้สึกว่าโปรแกรมมันมีปัญหานะครับแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะลองเปิดโปรแกรม OBS ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีโปรแกรม ตัดต่อวิดีโออื่นเหลือไหม ฟึบ เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟล์ดิบแล้วก็ลองกด render ดูว่ามันจะได้เปล่า ตอบ yes ครับดูครับเอาไฟล์มาโคตรไวเลย ปึ๊บ โอเคครับน่าจะเด้งอ่ะ เด้งไหมเด้งเหมือนเดิม นะโอ้ยอันนี้ไม่แน่ใจเป็นอะไรนะเครื่องผมไม่เป็นแต่เครื่องนี้เป็น นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองอัดคลิปวิดีโอดูนะครับอัดหน้าจอไปด้วย ตัดต่อวิดีโอด้วยอ่ะกด start เดี๋ยว ขอปรับ Record เป็นใช้ CPU ไปเลยนะครับ ใช้ CPU ในการ อัดหน้าจอไปเลยเพื่อความคมชัด ปึ๊บอัดหน้าจอไปแล้วแล้วก็ลองตัดต่อวิดีโอแบบเมื่อกี้ดูนะครับแต่ไม่ได้ render นะแต่ผม confirm นะครับ render ได้ อย่างลื่นไหลขนาด render แล้วก็ทำงานอย่างอื่นไปได้ด้วยนะครับ นี่ครับนี่เรากำลังอัดหน้าจออยู่นะเนี่ยครับขึ้นสีแดงนะครับ อัดหน้าจออยู่ แล้วก็ลอง preview
นี่ ไอเศษนะครับ
นะครับทำได้อย่างดีเนาะ ใส่ transition เหมือนเดิม ปึ๊บ preview แบบ full ดูนะครับ
ไปดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น USB 3.0 Type A นะครับ
ปื๊ด
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
มีกระตุกบ้างนะครับ CPU ตอนนี้
พอร์ตการเชื่อมต่อ
กับการ์ดจอดีดไปประมาณ 60% นะครับ peak
3.
แต่การ์ดจอใช้งานประมาณสัก
พอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น
10-24% อันนี้แบบมีหน่วงเนาะแล้วก็ปรับเป็น half ครับอ่ะ
ไปดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างครับ
นี่ครับ smooth ขึ้นเลย
USB 3.0 Type A นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
นี่
ไปดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น USB 3.0 Type A นะครับ
ก็จะมีแบบกระตุกกึกกึกกึกดูบ้างนะครับเดี๋ยวลองปรับเป็น quarter ดู
ไปดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น USB 3.0 Type A นะครับ
อันนี้คือ smooth เลยนะครับเอาไว้แบบ
ส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างครับ
ดู preview ตอนเราใส่เอฟเฟกต์นะครับนี่
ก็จะเป็น USB 3.0 Type A นะครับ
ลื่น
ส่วนอันนี้
ทีนี้เดี๋ยวลองกด stop ดูคลิปที่เราเพิ่งอัดหน้าจอไปเมื่อกี้นี้นะครับ วิดีโอ คลิปนี้ปะ นี่ครับคลิปที่เราที่เพิ่งอัดหน้าจอไปเมื่อกี้ สวยงามครับคมชัดชัดมากครับ ใช้ CPU ในการอัดหน้าจอ มันจะไล่ความคมชัดแบบนี้นะใช้ CPU อัดหน้าจอ x264 Quick Sync แล้วก็การ์ดจอนะครับ3ลำดับ นี่ ตามนี้เลยใครไปตัดต่อวิดีโอ ทำคอร์สเรียนออนไลน์นะทำได้สบายครับผมสลับหน้าจอไปมาก็ ลื่นไหลนะครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บครับข้อดีของ CPU i7 นะครับโอเคครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าสนใจก็ทักเพจหรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับไปนะครับ